หมูเท่อยากกินหมูหันนะคะ ก็เลยสั่งมาเลยจ้า
หมูหันครับ
โอ้โห ราชาหมูหัน หลังจากที่หมูเท่ได้หมูหันไปแล้วนะคะทุกคน หมูแอมก็จะตำแซลมอนกุ้งสดให้หมูเท่กินคู่กับหมูหันนั่นเอง ไปทำกันเลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมพริกแห้งผงนัว ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคนนิดนึงปลาร้าจ้า มะนาวค่ะ เริ่มหอมแล้ว ยั่วจ้า <laughs> แซลมอนจ้า กุ้งจ้า เอาใส่ข้าวปุ้นลงไปด้วยนะทุกคน โยอีกแล้วจ้า ไปคิวไปไปกินข้าวน้ำกันค่ะ
อืม ลองเบิ่งกันครับ เออ มาครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับ นี่ หมูแอมแล้วลองเบิ่งคนละครึ่งนะ นี่ หมูที่ลองน้ำจิ้มนี่นะครับ ซีฟู้ดนะครับ อืม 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 อืม
อืม อร่อย
ไหน
ซีอิ๊วดำอร่อย
อืม ต้องลอง ต้องลอง
อืมยำซีฟู้ด
อือหือ
อืม อร่อยเหมือนกัน
สุดยอด
สมใจอยาก
ไม่อยาก
อืม
เราจะลองมือนี้หมูแอมนะครับ เอานี่ไปเลยครับ กุ้งสดครับผม อือหือ
นี่ กุ้งสด
อืม
อืม
เด็ดคัก
กุ้งเด้งมาก เด้งเด้งเด้ง
ขอจากตัวได้ครับ กุ้งสดเนี่ยคักขนาด
จัดไป
อือหือ อืม
อืม หมูหัน
อืม หมูหันกรอบๆครับผม อือหือ อืม โอ้แซ่บ สมใจอยาก
อืม
อืม
แซลมอนโตโต
อืม เครื่องเพิ่นแน่นดีนะ
อืม
อืม <laughs>
ไงตำขนมจีน
แซ่บครับ อันนี้รายการเลยครับ
อุ้ยไม่เห็นเลยเนี่ย
อืม เห็นนี่เก่าแล้วอยู่ยกขึ้นมาบุกสูง
อ่ะ
อืม
นี่ด้วยค่ะกุ้งสดพี่น้อง
อืมจิ้มลงไป อืม
อืม
อื้อหือ
เมนูวันหยุดแบบเงาเงา
อืม ฝนก็ตกเบิดมื้อ อื้อหือ ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ